แล้วป่าพูดดิ
ผมนายสุชาติปัญจพัฒสิริ ประธานสร้างวิหารแดนสุขาวดีพระอมิตรภาพเจ้า ไม่ชัด ลิ้นพันเดี๋ยว ทำไมนะ มันน่าจะมีกรรมการหลายๆคน
เอาคนเดียวเลยเอาคนเดียวก่อนเอาคนเดียวเดี๋ยวมันไปจะใส่ภาพได้
อ่ะเอาพร้อม
ไม่เป็นไร
ได้ยังใช้ได้ยัง
ได้
ป้าบอกชื่อสร้างนี่แล้ววันนี้มีการหล่อ
ใช่ใช่
นะ
ประสงค์วันเนี้ยวันเนี้ย
วันนี้บอกแค่ว่าพูดชื่อเป็นประธานสร้าง
วันนี้ได้ทำกิจกรรมวันนี้
แล้ววันนี้ได้มีการหล่ออมิตรพุทธ สามองค์เพื่อไว้บนเขา
อ่า
อ่าแล้วก็
ได้บูชาได้กิจกรรมอย่างนี้แหละ
พระอาจารย์โอเค
เดี๋ยวไปทัวร์นะป่ะ
แล้วก็ตอนหลังก็ขอบคุณที่
ที่มาที่ร่วมบุญ
ที่ ช่วยกันร่วมบุญช่วยกันสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวร้อยเอาได้ไหนนั้นเราไปตัดต่อไปตัดต่อเอา
อ่าเริ่มยัง
ประมาณอย่างนี้
อ่านนึกตรงเอ่ออ่านนึกตรงไหนได้ก็เติมปุ๊บเดี๋ยวไปซอยเอา
เออเดี๋ยวไปไปซอยให้
เริ่มยัง
ได้ได้เอาครับผม ได้ครับผม
กับผมนายสุชาติปัญจพัฒนสิริ ประธานสร้างวิหารแดนสุขาวดีพระมิตรภาพพุทธเจ้า วันนี้ได้ มีทำการหล่อพระยุไรสามพระองค์ และพระแก้วมรกต หลวงพ่อจินราชหลวงพ่อโสธร สมเด็จจารย์โตหลวงปู่ทวดหลวงปู่มั่น เพื่อประดิษฐานบนชั้นสี่ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติธรรม เพื่อ เป็นห้องที่สำหรับสวดมนต์ปฏิบัติธรรมทำกิจกรรมต่างๆเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาญาติธรรมทั้งหลาย มาถือศีลกินเจ มาปฏิบัติธรรมณที่วิหารแดนสุขาวดีพระมิตรภาพพุทธเจ้า บ้านเลขที่สี่สิบแปด หมู่หนึ่งตำบลหนองยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ ขอขอบพระคุณ ญาติธรรมทั้งหลายที่มาหล่อพระมิตรภาพพุทธเจ้า ในวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ด้วยเถิด
อะไรไหม
เอาไหม
ไม่เดี๋ยวป่าพูดตอนว่าจะเอาขึ้นไปไว้
มีอะไรไหมนึกภาพ กิจกรรมกิจกรรม
พูดไปแล้วนะ
ข้างในมีอะไร
ชั้นสี่ห้องปฏิบัติธรรม
เขาบอกข้างในมีกิจกรรมอะไรไหม
ไม่ไม่น่ามีมันทัวร์ไปหมดแล้วมั้ง
ก็ไม่เป็นไรตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเรามีภาพ
อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกินปลาก่อนนะไปคุยกัน
ได้ได้
เออ
ได้
ไปคุยกันเดี๋ยวก็เอาลงเงินลงบาทเผื่อจะมีกิจกรรมอะไรได้พอปีหน้าจะมีหล่ออีก
ได้ได้
ไปเดี๋ยวไปนั่งคุยกันก็ได้
อ่า
ไปนั่งกินข้าวกันสักมื้อหนึ่ง
มันมีภาพแล้วไงเห็นเอาเสียงใส่เข้าไปอย่างเดียว
ไม่มีมีมือเผื่อจะไปถ่ายกรรมการเดี๋ยวเผื่อกรรมการอยากจะโชว์
ได้ได้
เออ
นะเออเขาพูดก่อนเราเอาหัวก่อนป่ะเอาหัวปลาเอาหัวก่อนแล้วงี้แหละ
ไปกรรมการอยากจะโชว์แล้วไปพูดตรงนู้นไป เดี๋ยวเราบอกว่าเรามันเด่นคนเดียวไม่ได้ละ
เอาคนเดียวเลย
ไปเดี๋ยวไปกรรมการ บอกว่าเดี๋ยวให้ทีวีมาถ่ายทำแล้วเว้ย
คนไหนพูดเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวโทษโทษไปเดี๋ยวผมเอาไมค์ออกก่อนนะ สอง สอง สอง